สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อมืดแล้วนะคะ ก็จะทุ่มหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ก็จะมา ทำกับข้าวกินนะคะ คือ คุณนายเราอะทำอะไรอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวไปให้ดู อ่ะทำหาไฟแล้วค่ะ เพราะว่ามันมืดนะคะ เราจะมาทำส้มผักกาดทอดให้ดูนะคะ คลิปวิดีโอวันนี้นะคะ โอเค ไป แรง ว่าแม่มันกรอบแล้วค่ะนี่ กรอบแล้วค่ะ
ทำเส้น
แม่จะเอาไปทำอะไร เอาไปทอดก่อน เออ ได้ยินแล้ว ทดลองดูเลย
กินได้ กินได้เลยเหรอ
เพราะว่าอันนี้ทำเอง
กินได้เหรอหวานอ่ะ
เอาโหลเขาไม่กินอย่างนี้หรอกแม่
อืมส้มหวานนะ
ธรรมชาติพอแล้วมั้งแม่แค่นี้ก็
อันไหนก็
พอแล้วนะ อันนี้กลางคืนนะคะ มันจะแสงมันจะแบบไม่ค่อยสวย
แพงนี่นะ
อันนี้เป็นแกง แกงน้ำยาป่า
น้ำยา
น้ำยาป่าวันนี้แม่เขาเรียกว่าน้ำยาป่า
ไหนอ่ะ
เออ ภาษาไทยมันเรียกว่าแกงน้ำยาขมไง ใส่อะไรนั่น
ขมเข้ม
ผัก ผักหนาม ผักหนามอะไรก็ไม่รู้อะ
ที่น้ำ
ผักขี้หนามไม่ใช่ ผักที่มันหนามขมๆนั่นแหละเอ้ย
เนี่ย เอออย่างนี้
อืมใส่ไปเลย ผักชีน้ำนะ
แล้ว
ใส่ผักแล้วก็ได้เลยเนาะ มีคนประมาณสามสี่คน กินแค่นี้พอละ ทำทำเยอะไม่ไม่หมดนะคะ โอ้ มา ใส่ลงเลยจ้า อันนี้เราจะมาทอดเปล่าๆนะคะ คือแบบเหมือนส้มผักกาดเราอะ คือความจริงเนี่ย ถ้า เออเราไม่รีบนะ เราสามารถแกะกระเทียมหอมขาวหอมแดงพริก ทอดใส่ด้วยได้เลยนะคะ คั่วใส่ได้เลย นี่คือแบบเราจะกินเล่นๆ เอ้ยไม่ใช่สิกินกับข้าวได้เลยเนี่ย แค่นี้เหรอ ได้แล้วค่ะ เรียบร้อย โอ้โห น่ากินเฮ้ยฟูเลยฟูเลยอะฟูฟูโอ้โห ว้าว พอแล้วพอแล้วน้ำมันมันน้อยไป เพราะว่าเราจะกินแค่น้อยเดียวนะคะ ทอดเยอะเอาไม่ใช่สิทอดนานแล้วมันจะไหม้นะคะ ขอเพียงแค่น้ำมันร้อนๆชุบลงไปให้มันให้มันแบบว่าพองลงมาก็พอแล้วนะคะ เพราะว่ามันสุกอยู่แล้ว ความจริงเนี่ยกินแบบเล่นกินดิบๆอย่างนี้ก็ได้แล้ว เนี่ยลงไปไม่กี่วิ กินเล่นได้เลยเนี่ย สามารถเอาเกลือโรยก็ได้ แต่เราแบบจะกินเล่นๆอย่างนี้แหละ มันมีความเปรี้ยวในตัวอยู่แล้วนะคะ เปรี้ยวแบบธรรมชาตินะคะ เนี่ยใส่เลย เนี่ยตอนเล็กๆเนี่ย เออ ไม่ใส่เยอะไป น้ำมันมันน้อย โอ้ยฟูฟูฟู เนี่ยน้องแป้งก็จะมากินให้ดูนะคะเนี่ย อืม มันอร่อย อืม เราจะเอาไปกินกับข้าวมื้อ ค่ำนี้เลยนะคะ อืม อร่อย ทำไมทำไมมันอร่อยอย่างนี้เนี่ย อย่าทอดนานนะคะเดี๋ยวมันจะขมเอาอันนี้บอกบอกแล้วนะคะ แม่ที่แบบว่าเอามันเล็กๆมัน ส้มผักกาดเรา จะเริ่มรับออเดอร์แล้วค่ะ ก้านมันอร่อยมาก อืม บ๊ายบาย